สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 5 ค่ำเดือนอ้ายปีเถาะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์คู่รักซึ่งเข้าสู่เลขอาถรรพ์รัก 7 ปีนะครับ จะผ่านหรือไม่ผ่าน โดยฝ่ายหญิงประกาศขอพักใจกับฝ่ายชาย แบบว่าตัดบัวแต่ว่ายังเหลือใหญ่ วันนี้จะเป็นคู่ของคุณ เคนภูภูมิพงษ์ภานุภาค กับคุณเอสเตอร์สุปรีลีลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คู่นี้จะผ่านอาถรรพ์เลข 7 ไปได้ไหม ผมเคยวิเคราะห์คู่นี้ในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ เมื่อ 20 ตุลา 2563 ที่ผ่านมา เคยวิเคราะห์ไว้ว่าในดวงชะตาของคุณเคนภูภูมิ เรื่องการคบหาดูใจกับคุณเอสเตอร์ จะต้องให้ผ่านช่วงอายุ 32 ย่าง 33 คือราวๆ 2566 ถึง 2567 นี้ไปให้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไทม์ไลน์ล่าสุดของทั้งสองคนกันสักนิดหนึ่งนะครับ 14 ธันวาคม 66 ที่ผ่านมานะครับ คุณเอสเตอร์ตอบผู้สื่อข่าวว่าได้ถอยความสัมพันธ์กับเคนภูภูมิ ขณะนี้อยู่ในระยะพักใจนะครับ ยอมรับว่าเรื่องของความรักกับคุณเคนมี <coughs> ขออภัยฮะมีปัญหาถอยความสัมพันธ์ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์เลข 7 ปี แต่หมดความรู้สึกแบบคู่รัก ไม่ปิดกั้นฝ่ายชายที่ออกตัวขอจีบใหม่นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าขอเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะครับ เอสเตอร์ กล่าวว่าคุณเคนภูภูมิยังไม่เลิกแค่โฟกัส งานมากกว่าความรัก คุยกันว่าขอทบทวนความสัมพันธ์วัดใจ 3 เดือน รักจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะครับ คุณเอสเตอร์กล่าวอีกว่าคุณเคนภูภูมิไม่อยากเลิกนะครับ ได้ขอโอกาสคุณเอสเตอร์จีบใหม่ รู้จุดผิดพลาดของตัวเองนะครับ พร้อมปรับปรุงตัวว่างั้นนะครับ ความสัมพันธ์ตอนนี้เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ ก็อาจจะถอยกลับมาอย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วว่า ระหว่างเราไม่ได้รู้สึกเหมือนคู่รักนะครับ เรารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว ที่เราเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับ โดยกล่าวต่ออีกว่านะครับ ความรู้สึก ที่เราคบ แบบรักกันณตรงนี้มันไม่มีแล้ว มันไม่เหลือแล้ว ก็บอกกับเขาตรงๆด้วยนะครับ เขาบอกว่าไม่อยากเลิก ไม่อยากเป็นพี่น้อง อยากเป็นคนรัก ต้องบอกว่าคู่ของเรามันมีปัญหาที่ใหญ่แล้วก็หนักในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับ ในระหว่างที่คบกันแค่เลือกที่จะไม่พูดเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องในบ้านก็อยากที่จะเก็บไว้แต่มันยาวจนถึงตอนนี้ เรารู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์ทั้งคู่มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ดีต่อเราทั้งสองคนก็เลยเลือกที่จะคุยกับเขาตรงๆ 5 ปีที่ผ่านมาพยายามปรับแล้วพยายามปรับตัวพยายามทำให้มันดีขึ้นแต่มันก็กลับ มาอยู่ณจุดเดิมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีการพัฒนาขึ้น ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าพี่เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองในสิ่งที่เราขอไหมหรือข้อตกลงไหมคุณเอสเตอร์ตอบว่าไม่ได้มีข้อตกลงแบบ1 2 3 4 5นะครับแต่มันผิดตรงที่คู่ของเรา เป็นคู่ที่ไม่สื่อสารกันเป็นคู่ที่ไม่ดูแลไม่ใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ทำไมความสัมพันธ์ของเรามันเป็นแบบนี้ทำไมมันไม่ดีทำไมมัน แย่ลงไม่ดีขึ้นจนเราต้องกลับมาคิดว่าเราจะต้องแก้ไขยังไงดีงานนี้ต้องขอบอกคุณเคนภูภูมิ ว่าเจอศึกใหญ่แน่นอนนะครับในส่วนของคุณเคนก็บอกว่าจะขอฝ่าอาถรรพ์ เลข 7 ไปให้ได้เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของทั้งสองคน กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ คุณเอสเตอร์สุปีรีราเกิดวันที่ 18 พฤษภาคม 2537 ตรงกับวันพุธขึ้น 9 ค่ำเดือน 6 ปีจออายุปัจจุบันคือ 29 ปี 6 เดือนกับ 30 วันนะครับย่าง 30 ปี คุณเคนภูภูมิ พงษ์ภานุภาคเกิดวันที่ 20 ตุลา 2534 นะครับตรงกับวันอาทิตย์ขึ้น 12 ค่ำเดือน 11 ปีมะแม่อายุปัจจุบันคือ 32 ปี 1 เดือนกับ 28 วัน ย่าง 33 นะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยละกัน คุณเคนเกิดวันอาทิตย์คุณเอสเตอร์เกิดวันพุธในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่คิดคู่คิดก็ถือว่าช่วยกันคิดช่วยกันทำดีนะครับเดือนเกิดคุณเคนมีดาวพุธกลุ่มคุณเอสเตอร์มีดาวศุกร์กลุ่มในทางโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุคู่ธาตุแปลว่ามีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุ จุดนี้คุณเคนค่อนข้างจะดีนะครับด้วยพันธุเป็นมูละในทางทักษาไปกระทบเคหัง ก็แปลว่าความมั่นคงด้วยเช่นเดียวกันคุณเอสเตอร์จุดนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะพันธุเป็นมนตรีในทางทักษาไปกระทบเคหังในอังควิชาเช่นเดียวกันนะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะคุณเคนจุดนี้ค่อนข้างดีนะครับ ด้วยเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์คุณเอสเตอร์จุดนี้อยู่บนฐาน 16 โสรสมหามงคลก็ดีเช่นเดียวกันนะครับความเป็นคู่ครองปัตตนิ คุณเคนจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือพันธุไปกระทบทานังคู่นั้นจะมีทรัพย์นะครับ พันธุไปกระทบมนตรีคู่นั้นจะส่งเสริมดวงชะตา ส่วนข้อเสียคือพันธุไปกระทบราหู มีความคลุมเครือในการครองคู่นะครับ พันธุไปกระทบมหาอุบาทอาจมีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยว คุณเอสเตอร์จุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือปัตตานีไปกระทบสุภะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติหรือมีทรัพย์ ส่วนข้อเสียคือปัตตานีไปกระทบวีนะคู่โฉลกจะเป็นคนมีตำหนิ ปัตตานีไปกระทบทาสาในอังควิชา มีความเหนื่อยยากในการครองคู่นะครับ ในดวงชะตาอายุจรเนี่ยของคุณเคนนะครับช่วงอายุ 32 ข้าม 33 นะครับราวๆตุลา 66 ถึงตุลา 67 ช่วงนี้ถือว่าเข้าเขตอันตรายในเรื่องของความเป็นคู่ครอง ด้วยปัตตานีเป็นกาลกินีในทางทักษา มีปัญหาเรื่องคู่โดยตรงนะครับ ถ้าประคับประคองไม่ดี โอกาสเลิกลาเป็นไปได้สูงยิ่งนะครับ ในดวงชะตาของคุณเอสเตอร์ช่วงอายุ 29 ย่าง 30 คือราวพฤษภา 66 ถึงพฤษภา 67 เรื่องคู่ครองความรักก็ยังถือว่าพอประคับประคองไปได้นะครับ ด้วยปัตตานีเป็นอายุในทางทักษา แต่ที่เป็นประเด็นก็คือภริยางเป็นสีในทางทักษา อาจจะมีเพศตรงข้าม หรือมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมนะครับ เมื่อดูในภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับ คู่วันเกิดและคู่เดือนเกิดนั้น ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ ส่งเสริมดวงชะตาทั้งสองคน ความมั่นคงครอบครัวและความมั่นคงคู่ก็อยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ ไปติดอยู่ที่ตรงที่ในดวงชะตาของคุณเอสเตอร์นั้น คู่โฉลกจะต้องเป็นคนมีตำหนิ ในดวงชะตาของคุณเอสเตอร์ เรื่องคู่ครองหรือคนรู้ใจเดิมก็ยังพอประคับประคองไปได้ในช่วงนี้ แต่อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับ ส่วนในดวงชะตาของคุณเคน ช่วงอายุ 32 ย่าง 33 เนี่ย ช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เข้าเขตอันตรายนะครับ โอกาสเลิกลาเป็นไปได้สูงมาก ถ้าคุณเอสเตอร์บอกให้คุณเคน 3 เดือนหลังจากนี้นะครับ ก็ต้องถือว่ายังจะมีปัญหาค้างคา ยังจะแก้ไขได้ยากยิ่งนะครับ ในดวงชะตาของคุณเคนจะต้องให้เลยอายุ 33 เต็มไปให้ได้ คือจะต้องประคับประคองให้เลยตุลาคม 67 นี้ไปให้ได้ ก็ยังจะสามารถคบหาดูใจกันต่อไปได้นะครับ มาถึงตรงนี้ก็พอจะขมวดปมได้ว่า <coughs> หากท่านผู้ชมถามว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นดีไหม อันนี้ต้องขอตอบว่าดีนะครับ จะถามต่ออีกว่าเป็นคู่จริงดีไหม อันนี้ก็ขอตอบว่าพอเป็นไปได้ ด้วยปัญหาจะไปอยู่ที่คุณเอสเตอร์มากกว่า เพราะในดวงชะตาจะได้คู่มีตำหนิ ก็ขอเอาใจช่วยทั้งสองคนนะครับ หากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองท่าน ให้ท่านผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก ธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮงและ 5 คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ1ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากเกือบ300คู่นะครับเลือกคู่ที่ชอบตามอัธยาศัย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ